อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์นะผมต้องชุกรต่ออัลเลาะห์ตะอาลารู้สึกเป็นเกียรตินะครับและดีใจมากที่มีโอกาสมาเป็นประธานใน พิธีเปิดงานในวันนี้ไม่คาดคิดนะครับเมื่อปี 21 ได้เป็นผู้ริเริ่ม ก่อตั้งชมรมนะครับวันนี้ก็ทำเวลา ก็น้องๆก็ให้เกียรติมาเป็น ประธานในพิธีเปิดงานบันทึก35 ปี จริงแล้วนี่ผมมั่นใจว่าการทำงานโครงการเปิดบันทึก35 ปีของชมรมมุสลิมมศวทักษิณแต่แรกสามารถสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างศิษย์เก่าและก็ศิษย์ปัจจุบัน
Bekal dilupa jangan, hidup berseni dan budi, sombong jangan amalkan. Hilang bahasa kerana emas, hilang budi kerana miskin. Budi ditabur tak hendak dibalas, baru sempurna zahir batin. Budi bahasa budaya kita jadi amalan bersama.
Berbudi dan berbahasa, kemana pergi ingat sentiasa, biarpun cantik paras dan rupa.
ร้อยตาบารากาโตนะครับทุกคนเลยนะครับที่มาร่วมงานในคืนนี้นะครับ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมเวทีกิจกรรมสร้างสรรค์นะครับ เราก็จะมีหลาย ๆ อย่างอยู่ในกิจกรรมในคืนนี้ด้วยกันนะครับก็ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนิสิต แล้วก็พี่ๆและก็น้องๆ
رواه ابن ماجه. حيا معنا بالتوشيح للغناء نهواند.
أهلا بنا بجد البلاد ومرحبا، جددتم العهد الذي قد أخلقا.
ไม่ ขอเสียงปรบมือให้กับก้ามาเรีย
من هواكم ارتقى.
مدد له الآمال في
ก็คือปลื้มใจนะคะปลื้มใจที่เราได้เจอน้องๆพี่ๆนะคะซึ่งไม่เจอกัน 15 ปี
15 ปีเลยเหรอครับ
ไม่น่าบอกเลยนะคะคงบอกอายุ
البلاد ومرحبا، جددتم العهد الذي قد
พุทธคุณพุทธคุณ I could be a